สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งเดือนธันวาคมนั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงด้วยกัน แต่ดาวศุกร์นั้นจะย้ายสองครั้งก็คือรวมทั้งหมดก็เป็นหกครั้งนะคะ ครั้งแรกคือดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น.นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรา ส่วนดาวที่สองก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามจุดสิบแปด นาฬิกาเดินพักด้วยนะคะ แล้วก็ดาวที่สามก็คือดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์สามจุดสี่เจ็ด นาฬิกา ส่วนดาวที่สี่ก็คือดาวพระศุกร์ย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ยี่สิบหกธันวาคม เวลา ศูนย์หกจุดสี่ห้า นาฬิกาได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะ ส่วนดาวที่ห้านั้นก็คือดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์เก้า นาฬิกาเดินเสิร์ชนะคะ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย แล้วก็ดาวสุดท้ายในเดือนธันวาคมซึ่งจะย้ายนะคะก็คือดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา สี่สิบหก นาทีนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ในเรื่องราวของ เดือนธันวาคมนั้นเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อลัคนาและราศีธนู ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีส่วนราศีนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าธันวาถึงประมาณวันที่สิบสามมกราคมนะคะนั่นก็คือราศีธนูสามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ต้องถ้าต้องการดูแบบส่วนตัวจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีธนูซึ่งราศีธนูนั้นมีดาวพฤหัสบดีเป็นตัวตนตนุลักษณ์ในช่วงจังหวะของตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาว ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวตนตนุลักษณ์ก็ย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษภพปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะและก็เดือนธันวาคมนี้ก็ยังคงเดินถอยหลังเดินพักอยู่นะคะเดินไม่ปกติจนถึงวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้ หกสิบหก เอ่อ หกสิบเจ็ด นะคะ ขอโทษด้วย เพราะฉะนั้นตัวตนของชาวราศีธนูในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีความที่ไม่ค่อยมีความ เอ่อ เข้มแข็งสักเท่าไหร่นะคะ มีความอ่อนเพลียอ่อนแอ แล้วก็อ่อนพลัง อ่า อาจจะไม่ค่อยมีความขยันขันแข็ง มีความเหนื่อยล้า มีความขี้เบื่อ อ่า อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความเบื่อหน่าย ไม่อยากจะ เอ่อ ทำอะไรให้มากมายในช่วงจังหวะนี้อยากจะพักผ่อนเกียจคร้านซะมากนะคะ อ่า แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวหลังจากวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวตัวตนตนุลักษ์ก็จะกลับมาเข้มแข็งเป็นปกติในภพของปุตตะ ก็จะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็ถ้าจะริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ลงทุนแบบเล็กน้อยไปก่อนนะคะ อ่า ซึ่งถ้าเป็นเรื่องราวของการงานนั้น ดาวพระพุธซึ่งเป็นภพกรรมะการงานนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนั้น ดาวพระพุธตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกธันวาคม ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีตุลในภพลาภะ ทำให้ตัวตนชาวราศี ธนูนั้นมีเรื่องการงานที่ก่อเกิดเรื่องของลาภผล ดาวการงานมาอยู่ในลาภผลก็ เล็งกับภพปุตตะ ก็ถ้ามีการทำอะไรใหม่ๆ ก็เกิดลาภผลเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามจุดสิบแปด นาฬิกา แล้วก็เดินพักด้วยนะคะ เดินพักหมายถึงว่าเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธการงานเดินพักเดินถอยหลังในภพของราศีพิจิก ภพเรือนวินาศนะ ก็อาจจะทำให้ในเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหาย ความเดือดร้อน อ่า การปิดบังซ่อนเร้น อ่า การอยู่เบื้องหลัง ก็อาจจะมีการที่ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตก้าวหน้าเท่าไหร่นะคะ อ่า เพราะว่าดาวพระพุธเดินถอยหลังนั่นเอง แล้วเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เป็นดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์นั้น อ่า ได้สถิตอยู่ในราศีกุมเรือนสัชชะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สองปีครึ่ง เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีธนูในช่วงจังหวะ สองปีครึ่งนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเจรจาการพูดจาการทำธุรกิจ การเข้าสังคม การพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูง การทำสัญญา การทำงานในโลกของโซเชียลมีเดีย นะคะ ก่อเกิดเรื่องของรายได้การเงินให้กับชาวราศี ธนูนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้น ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นลาภะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราแล้วก็ตำแหน่งพินทุบาทด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภผลก็ได้มาแต่ก็ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เพราะว่ามีตำแหน่งพินทุบาทอยู่ด้วยนะคะ ก็ได้แบบไม่ค่อยเต็มที่ในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ โชคลาภอะไรพวกนี้นะคะจากการเสี่ยงโชคถ้าได้มาก็อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ ต้องไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับมาอาจจะเป็นเหตุให้เกิดทุกขลาภก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้น ดาวมรณะ ก็เป็นดาวพระจันทร์ซึ่งดาวพระจันทร์นั้นสองวันครึ่งก็เดินในหนึ่งราศี ทุก เดือนนะคะก็เดินครบทุกราศีเพราะฉะนั้นต้องไปดูที่ ลักษณะของดาวพื้นดวงของแต่ละคนนะคะว่าดาวพระจันทร์สถิตอยู่ในภพเรือนไหนจะได้รู้ว่า ความเจ็บป่วยนั้นของชาวราศีธนูนั้นมีไหมเป็นคนแข็งแรงไหมมีโรคประจำตัวไหม มีโรคเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ถ้าเป็นดาวจรนั้นสองวันครึ่งเดินในหนึ่งราศี ถ้าเดินเข้าสู่ภพสุภะก็อาจจะหมายความว่าความเจ็บป่วยนั้นอาจจะหาทางเจอเจอหมอที่ดีในการรักษา ถ้าเดินเข้าภพเรื่องของ พันธุก็อาจจะหมายความว่าคนภายในครอบครัวอาจจะมีความเจ็บป่วยหรือเข้าภพปัตตนิคู่ครองก็อาจจะหมายความว่าคนรักอาจจะมีความเจ็บป่วยถ้าเข้าปุตตะก็หมายความว่าบุตรหลานบริวารอาจจะมีความเจ็บป่วยนั่นก็เป็นลักษณะของการที่สองวันครึ่งเดินในหนึ่งราศีนะคะแต่มันสองวันครึ่งเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำนายไม่ค่อยได้ในช่วงดาวจรนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นพันธุนั้น ดาวพระศุกร์ก็เป็นลาภะและตัวตนตนุรักษ์ก็เป็นดาวพฤหัสบดีด้วยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นพันธุและก็ตัวตน ก็อยู่ในราศีเมษภพปุตตะ เพราะฉะนั้น ความรักของชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีครอบครัวนั้นในช่วงจังหวะนี้ดาวเดินถอยหลังอยู่นะคะ เดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นทำให้ชาวราศีธนูในช่วงจังหวะนี้มีความห่างเหินมีความที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจสนใจกับครอบครัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไม่ค่อยมีความสดใส ไม่ค่อยมี การที่เอาใจใส่สักเท่าไหร่กับคนภายในครอบครัว ส่วนสำหรับคนโสดนั้นนะคะ ซึ่งเป็นดาวปุตตะ เป็นดาวอังคาร ดาวอังคารนั้นก็ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกนั้นก็สถิตอยู่ในราศี พิจิก ซึ่งเป็นภพวินาศนะ ก็อาจจะพบเจอความรักจากคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล คนต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้น หรืออาจจะอาจจะเป็นลักษณะของการที่เป็นคนเป็นคนมีตำหนิเป็นม่ายเป็นผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือในช่วงจังหวะหลังจาก วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวอังคารก็ขยายเข้าทับตัวทับตนนะคะในราศีธนู เพราะฉะนั้นก็คนรักใหม่ของชาวราศีธนูสำหรับคนโสดนั้น ก็จะเป็นความรักที่สุขสดใส นะคะ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่อาจจะ นำพาไปซึ่งก่อเกิดเรื่องของการที่จะร่วมหอลงโรงเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ด้วยหลังจาก แปด มกราคมเป็นต้นไปนะคะ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะสร้างครอบครัวมีบุตรมีหลานมีลูกได้แต่งงานมีครอบครัวมีความสุขนะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดี สำหรับเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันทุกท่านสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ